งี่เง่าเว้ย
คุณต้องฟังผมนะครับ
กระเป๋าฉัน
ออกไปได้ละ
ฉันอยู่ไหนอะคะ
อย่านะ ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
งี่เง่าเว้ยรู้ไหมชุดเนี่ยราคาเท่าไหร่
คุณครับ เรื่องนี้สำคัญมากคุณต้องฟังผมนะครับ
นี่แกไม่เห็นเหรอว่าเสื้อผ้าของฉันเนี่ยเปียกไปหมดละ รีบไปเอาผ้ามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ โอ๊ยกระเป๋าฉัน ยังไม่ไปอีกรีบไปสิ
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาผ้ามาให้ครับ
นี่ยืนอยู่ทำไมออกไปได้ละ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรนะคะ งั้นเรามาดื่มต่อกันเถอะ
ครับ เพื่อนว่าไง
คุณเรียกใครเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับผมแค่จำคนผิดนะ
ค่ะ
เออ เป็นไรหรือเปล่าครับ
ฉันอยู่ไหนอะคะ ฉันรู้สึกเวียนหัวมาก
ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมดูแลคุณเอง
ผู้จัดการครับผมมีเรื่องให้ช่วย
เกิดอะไรขึ้นหรอ
คือ ผู้หญิงโต๊ะนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายผมเตือนเธอหลายครั้งแล้วแต่เธอก็ไม่ฟังผมเลยครับ
โอเค ตามฉันมา
โทษนะครับ
คุณคะ ฉันว่าแฟนของคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแฟนผมแค่ความดันขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวไปพัก ก็ดีขึ้นแล้วครับ
คุณคะ เดี๋ยวก่อนสิคะเดี๋ยวฉันเรียก รถพยาบาลให้นะคะ
ดีเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณยืนรอตรงนี้สักครู่นะคะ
นี่ ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัว รีบเดินไปแล้วอย่ามีพิรุธนะไปสิ
ฮัลโหลค่ะฉันต้องการรถพยาบาลด่วนค่ะ
รีบเดินไปถ้าไม่อยากเจ็บตัว แล้วไป อยู่นิ่งๆล่ะ แกเข้าไป เร็วๆไป
นี่แกจะทำอะไรอะ
ถ้าฉันเป็นแก ฉันคงไม่ถามคำถามโง่หรอกนะ
อย่านะ โอ๊ย
ว่าไงเหยื่ออยู่ในรถละไม่ต้องห่วง ส่วนแก เตรียมตัวเรียกค่าไถ่ได้เลย จะกี่ล้านกี่แสน
พง
ก็แล้วแต่แกเลยตามสบาย
พง
เฮ้ย เรื่องส่วนแบ่งอะไว้คุยแล้วกัน แค่นี้ก่อนนะ
เป็นไงบ้างคะ พอดีเมื่อกี้ฉันเรียกรถพยาบาลแล้วค่ะ แต่เห็นคุณเดินออกมาก่อน โห ตอนนี้ฉันว่าคุณน่าจะเจอปัญหาอื่นแล้วนะคะ
แถวนี้ มีร้านยางไหม
มีค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง คุณคะ ให้ฉันดูแลแฟนคุณก่อนไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเขาแค่ ปวดหัวนิดหน่อยนะ
โอเคค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ คุณคะ คุณผู้หญิงคะ เปิดประตูสิคะ คุณ เปิดค่ะ เปิดประตูฉันค่ะ โอ๊ยคุณคะ มาค่ะ มานี่เร็ว ลงมาก่อนค่ะ นี่ค่ะ พงษ์
แล้วกระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ
พงษ์ตื่นสิ
เฮ้ยแกทำอะไรกับรถฉันอะ
เอางี้ค่ะ คุณไปเรียกคนอื่นมาช่วยเราก่อนนะคะ
แต่คุณคะ ฉันว่า
คุณ รีบไปสิคะ ไปสิ
ค่ะ
พงษ์ ตื่นสิ
แกใส่หาเรื่องมากใช่ไหมได้ ถ้าแกอยู่นิ่งๆแกก็ไม่เจ็บตัวแบบนี้หรอกขึ้นไปไป
โอ๊ยขึ้นแล้ว คุณอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันกลัวแล้วค่ะ
หุบปาก ถ้าแกแหกปากแล้วก็แกรู้ใช่ไหมจะเจออะไรอ่ะ เออรีบเอายางมาให้ฉันเลย location นั้นแหละ ยายนั่นน่ะหนีไปละ แต่ไม่เป็นไร ยังมีอีก2 คนอยู่ เออให้ไวล่ะฉันรออยู่ แกรู้ไหมฉันลงทุนกับงานเนี่ยเป็นมากเท่าไหร่แต่แกเกือบทำงานฉันพัง แต่ก็ยังดีอย่างน้อยฉันก็เอาแก2 คนนี่แหละเรียกค่าไถ่เข้าใจไหม
ค่ะ
โถ่เว้ยแรงหนาววะ
อยู่เดี๋ยวนี้นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น
พวกคุณสองคนไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณคุณมากนะคะ นี่คุณเป็นคนเรียกตำรวจมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันต้องขอบคุณพวกคุณมากกว่าที่กล้าเข้ามาช่วยฉันและไม่นิ่งเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ คุณพูดถูก เราไม่ควรนิ่งเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ชอบมาพากล
ถ้าเห็นคนอื่นเดือดร้อน พวกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอครับ
ฉันต้องขอบคุณพวกคุณสองคนอีกครั้งนะคะ
ค่ะ คุณปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะ